นักธนูมือหนึ่งจากรัสเซีย
Wherever they run, I will find them.
ร่างสถิต Sova I am Sova. Scan the area. พระรามแอโร่ เอา
Wall raised.
โอ้ปิดกั้นธนูพระรามเฉยอะไรทิศนี้ก็ได้ดู องศานี้การหยอดที่แม่นยำที่สุดของโลก เมื่อกี้เกมมันบั๊กเมื่อกี้เกมมันบั๊กนะ เกมมันบั๊กเฉยๆจริงๆมันต้องหยอดลงไปตรงนี้ แหละแต่เมื่อกี้เกมมันบั๊กเฮ้ยสแกน
Right here.
retake ระดับจอมมาร
Revealing area. There they are.
One enemy remaining.
I sucked.
สวย นี่แหละ เป็นไง สแกนระดับ
Reloading.
จอมมาร
Let's blow them over.
ถูกตรวจสอบ 100%อ่ะ ถ้าเมื่อกี้ไม่มีสแกนผมนี่แพ้ละ